มันมาเกาะตรงนี้
ไปยัง
ยุงอ่ะมันถึงแล้วมาเกาะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา
เลือกข้างเลย
ทำการ สำรวจ บ้านของเรานะครับหลังจากที่ ตรงไหนนะพ่อ ตรงไหนนะ
ข้างหลัง
เห็นน้ำเขาปะ
โบ ด้านนี้มันเขาจะมีแตะมูเขาเห็นมันแบบไหน
ข้างหลัง ร้อนเองหรือเปล่า
นี่แหละถ้ามันตกนั่นแหละ
มีแต่คนถามหานะว่าผมเนี่ยหายไปไหนนะครับ ไม่ไปดูช้างกับเขา ไม่ได้ไปอะไรช่วยเขาอะไรนะครับ นี่ครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อกี้เลย สดสดร้อนๆครับท่านผู้ชม สดสดร้อนๆเพิ่งกลับมาถึงบ้านมาดูเจ้าชื่นใจ มาดูเจ๊ไพบูลย์มาดูยายเอมมี่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ข้างหลังผมนั้นก็จะเป็น นะ ชื่นใจครับ หลอดไฟสองหน้า ใช่ครับต้องเอาหลอดไฟสองหน้านะถ้ามาส่องปุ๊บเป็นไงมืดเลย ผมไลฟ์สดไปด้วย ผม ดูหลังบ้านไปด้วยครับ
มันเอาตุ่มเนี่ยมันเกี่ยว
พอกะไปบ่พอ กะไปอาบน้ำบ่
จ้าอู้เป็นอย่าง พวกน้ำจะมือนั่น
วันนี้นอนซุ้มเขียวครับนอนซุ้มเขียวเฝ้าช้างครับเดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าชื่นใจนะ
บ่ยากครับบ่ยากแค่นั้นมัน
เจ้าชื่นใจนี่คุณตาครับ คุณตา มาดูนะฮะคุณตามา
ไหน
จับครับผม ชื่นใจ เฮ้
อันนั้นที่บัวอยู่บ้านเปล่า
บักบัวไปใส่
ฝ่ายกินสดๆเลยจ้า
ผู้ใดเอาบักบัวไป
เพราะล่างมันเป็นยากระเพาะ
เห็นตะงวงเห็นตะงวงเห็นไหม
พอข้างล่าง
ผมจะพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูเลย
มาต่อไปด้วย
ฮะ ข้องใจ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูท่านผู้ชม พาไปดูเลยเขาบอกว่า เจียวพูดแล้วพูดอีกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกว่าสิบตัวแดนอะไร สีอยู่สิบตัวแดน
ดาวอยู่ทั้งฟ้า
มันเป็นไฟ
เฮ้ยได้ไงสีแดง
ไหน
โอ้ไฟลงช้าง เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ผู้ได้เปิดแอร์ไหม
เพื่อได้เปิดแอร์วะ ดูแอร์เปิดเองวะ เดี๋ยว
เอไว้อยู่
ผมจะพาไปดูครับ
ยังนั่นกองวงจรยังตัวน้อย
เอาว่าได้ปิดแอร์ตัวนี้มีคนอยู่ในเฮียหรือเปล่า เนี่ยไปใส่หลังคือไมาผู้เดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดแอร์
เราจะมาพิสูจน์กันดูฮะ มี FC ต้องหนึ่งหนึ่ง อุ้ยมองไม่เห็นนะไฟสองหน้าครับ แต่มันก็ เสียวๆนะครับที่ตรงนี้เป็นที่ที่น้องบัวบานผูกอยู่นะครับเขาบอกว่า ทำไมหมาหอนวะ <laughs> หมาไม่มาครับหมาเหมือนเห่าเหมือนมีอะไรจะบอกครับ เอาแต่ว่าไอ้การก็ไอ้นั่นบอกพอได้พอ
เอออาการมันก็เห็น
เอาการก็เห็นบ่ ไอ้เสือนี่ถึงกับนอนปิด เอาแล้วทำไมผมมายืนอยู่คนเดียว
อันนี้มันก็เป็นสปอตไลท์เปิดเวลาคนยางผ่าน
เอาสปอร์ตอะไรมาดิมึง มา เรามาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวสปอตไลท์ตัวเองหรือเปล่า
บัวบานนอนอยู่นี่นะ แต่ก่อนนะตอน 2-3 ขวบนะครับบัวบานนอนอยู่เนี่ย
แล้วมีใครเปิดบอก
เฮ้ยท่านผู้ชมผมหลอนๆไอ้ไฟโรงช้างผมเหลือเกินครับเพราะว่ามองมาแล้ว
ไฟหลังบ้านเด้
เห็นแต่ไฟ สีส้มๆนะฮะ บัวบานไปไหน
เอ๊ะเปิดไปหยังสิมีหยังเปิดโลด
ไฟอยู่ตรงไหน
ไฟแล้วเจ้าของอ่ะเมื่อนี้
บอกว่าจะเปิดหลังบ้าน
เปิดไฟโหลด
ผมมองอยู่นะครับ
เห็นบ่ เอิ้น
เพราะว่าสงกรานต์บอกว่ามีใครเอาอะไรมาทิ้งไม่รู้ฮะ อยู่บริเวณ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่เห็นมีอะไรนะครับ
เขียวมันเห็นอยู่ซื่อนี่
เจอเห็นซื้อได้พอ
นี่ละนี่
หลังโลงสางนี่นะ
เออนี่ละ
เอ้าหลังโลงสางเขาคือสีมีวะ ผมอยู่มา 3-4 ปี ตะกี้ไอ้บัวก็นอนอยู่นี่ควานกับมานอนเฝ้านั่นอยู่นี่บ่มีเด้อพ่อ
โน่แต่ว่ามันเห็นก็บ่ฮู้แล้ว
ไอ้กาก็บอกว่าบินไอ้นะแสงไฟผ่านหน้าต่างไป
เออบับบับมัน
บับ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  โอ้โห ถึงขั้นต้องพิสูจน์
อันนี้มัน
ว่าทำไม FC ดูเยอะเลย1,400 user ชอบแบบนี้เหรอครับ
มันเอาอันนั้นมาติดไว้ทำเบิ่งมัน
ชอบแบบนี้เหรอครับชอบแบบล่าท้าผีอย่างนี้เหรอครับ
อันเรากบ
นี่นะครับ พอกากานอนบ่เอ้ยกามาเข้าห้องน้ำมันยามคืน
กาจะเป็นหยังอยู่
แต่ว่าไอ้เจียวบ่กล้าเลย
บ่กล้าพวกนั้นอาบน้ำอยู่พี่
อาบน้ำอยู่
นี่
บันไดเฮียนน่ะ
พี่เออนี่ มันบ่กล้ามาอาบ
ปาดบ่กล้าเลยนะ ผีโพงแจ้งตำรวจ
เห็น
<laughs> แจ้งตำรวจ แต่ว่าไอ้การว่ามีคนเอาของมาถิ่มอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่นั่น
ถิ่มบ่ไหน
พวกพระพวกหยังนี่ไหม
อ๋ออาจจะแม่นเด้อนะถ้าเอามา
พวกของเขารักษาบ่ได้เหรอเอาแล้วทำไมต้องมาทิ้งไว้หลัง
มันเป็น
หลังบ้านเฮานำ
พวกหวานตัว
พวกวานบ่
เอามาทิ้งบ้านเราเหรอ
มันเป็นหวาน
เออไอ้การบอกว่าคนถิ่มพระถิ่มหยัง
คือบ่บอกพ่อ
หวานอิหยังนะ
หวานโพ่ง
หวานโพ่ง
อืม
ผีโพ่งอะ
เออ
อ๋อ
โพ่งตัวเอ็นออก
สูสองคนคือบ่เฮาแน่
หากิน
ไอ้เกียวว่าเห็นเทิงนี่เห็นบ่
อืมบ่นี่เห็นอยู่นำทาง
ใด
นี่มันติดไปนี่นะวับวับไฟนี่ไปโหดมันลงปลาหญ้าหั่นมันมาโยนหญ้าอยู่นี่
อ๋อ มันโยนใหญ่สร้าง
อืม มันจนบิดรถเขามาพี่เลยอู้เห็นบ่
บิดรถ
เออตอนแรกมาแต่ไฟมอเตอร์ไซค์บ่แม่นนั่นน่ะ
ว่าแต่ไฟมอเตอร์ไซค์บ่แม่น
บ่แม่นบัดมันจอดรถเบิ่งแล้วบ่แม่นไฟมอเตอร์ไซค์น่ะขึ้นวับ
ที่ผมมาพิสูจน์เนี่ยไม่ใช่นะครับ คือไอการก็พูดทั้งๆที่ไอการเนี่ยไม่ใช่คน
ไม่อินกับเรื่องนี้
ไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องนี้นะฮะ
อุ้ยร้อนร้อน
หลอนผมก็หลอนเหมือนกันนะ
บ่มีหยังดอก <laughs> ย้านหยังบ่มีดอก
บอไอ
เห็นมาเข้าห้องน้ำดึกๆๆขึ้นบ่เห็นเขา
บอ มันเป็นอย่างนี้ครับสมัยแต่ก่อนที่ผมจะมาตั้งบ้านหลังเนี้ยมีคนบอกว่า บอกเนี่ย มันแห้ง เขาว่าซั่นนะครับ
อ๋อ เออ
เขาว่าบ่นี้แห้ง มีอิหยังอยู่ดอกตอนแรก ก็เลยบ่มีคนจับจองปานใดเขาว่าจั่งซี้นะ
เออ
แล้วตอนมาตั้งบ้านตั้งหยังเนี่ย มันก็อยู่เทิงโนนนำเขาว่า
เออ
ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ต้องตั้งโรงเรือนเลยนะ
รองเท้า
แล้วที่นี่มันก็ คือตอนทำบ้านเสร็จใหม่ๆนะครับ มันจะดูแบบหลอนๆยังไงไม่รู้นะไอ้เสือนี่ไม่กล้านอนอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวประกายอยู่
จิตคนไม่เหมือนกันพากันหลอน
เขาไปอยู่เขาก็อยู่แต่เขา
<laughs> หมดนี่แหละ
แต่ว่า
นี่ครับ <laughs> อยู่กันแม่บ้านนะฮะแล้วก็พ่อตาครับ
มัน
เขาก็อยู่แต่เขาเขาก็อยู่แต่เฮาเนาะ
วันนี้
อืม
พ่อตานอนคนเดียวนะฮะเราก็มาอยู่เป็นเพื่อนนี่ผมเพิ่งกลับมาจากบัวบานนะครับมาเช็คดูช้างว่าพ่อตาเอาออกหรือยังนะครับมีใครมาช่วย
ต่างคนต่างอยู่ อืม
หมาหอนบ่พ่อเมื่อคืนหมาหอนบ่
ฮ้อนอยู่ฮ้อน
หมาหอน
มันก็ธรรมดาเดือน12เนาะหมา
อ๋อ
ยามของมันมันบ่เกี่ยวดอกกับเรื่องหมู่นั้น
อันนี้นี่ทำหมันหรือยังนี่ฮะ
อ๋อ อ่อน
เดือน12
พาไปเบิ่งปูนะที่ว่า
บอกว่าไปยาก
ปูปรับ
ไปย้านหยังอยู่อี
เนาะ
นี่หยังเฮาบอกไปทีละที
พอนำไปไหม
ไปมาอี
ดูลอง
ย้านหยังไปถ่ายวันไหนมาไป
อ่อนมาหนี อุ้ยอะ เดี๋ยวผมจะพา
เราจะไปดู
มาสองคน
พ่อตาไปดูนะฮะ
อะไร
มาทาง
สักครู่ท่านผู้ชม
ไปถ่ายวันไหน
ไอ้การบอกว่ามีคนเอา ของมาถิ่มอยู่บ่อง โอ้โห 2,300 user ผมไม่ดูช้างดูผี
ฟ้า
นี่นะครับการว่ามีคนเอา อะไรมาทิ้งบริเวณตรงนี้นะครับ
ไอ้พ่อยังมาเอาออกให้วะ
บ่ว่ากินอยู่วันไหน
ต้องบอกพ่อใหญ่มาบึงเหรอ
อุ้ยยัง
เออ แต่การว่ามันสิขึ้นอยู่วันไหน
แค่นี้เหรอมั้ง
กกใหม่พ่อ
นี่นะ
แม่น
นี่ยังเบิ่ง
โอ้ย
มีปูนใหม่นะ
แย่งบึงกกใหม่เด้อ สวัสดีค่ะ ระวังของเขา ช่วงพิสูจน์ลี้ลับ
อุ้ย
เขาเอาเสื้อไปผูกหยังอยู่
ดับ
ฮะ
เสื้ออีหยังอยู่
เออเฮ้ย
สายไฟ
เดี๋ยวเสือกอีหยัง
เสื้อ
ได้พ่อลองเบิ่ง เอ้า เฮ้ยคือมีเสือกกระเทิง ท่านผู้ชมครับมีเชือกอยู่ด้านบนครับ
สายไฟ สายไฟเสือก
สายไฟ
สายไฟ
ผูก
หมายความว่ายังไงเนี่ย
ตอนเขามาซ่อมไฟ
ที่ ไม่เกี่ยวซ่อมไฟก็ไม่เกี่ยว ที่ตรงนี้ไม่เคยมี โอ้อะไร ไปหาก่อน
อุ้ยไฟดับ
อะไร เดี๋ยวนะ
มีปูนมั้ง
มอมี่ดอก
ลูกเอามาไว้ปลูกใหม่ด้วย
เอายังพอเอา ของบดีนะ
หวานพุ่ง
เป็นยังเขาก็ต้องเอามาไว้
เขาถิ่ม
เขาบ่รักษาหรือเขาบ่ต้อง
เอาแล้วเขาก็มาไว้หลังเฮียนเขาเขาสร้างเขาบอก
บ่แม่น สร้างอัด
ที่จริงเขาไม่เอาไว้แบบ
ดูฮะดูฮะ
ไม่ใช่ป่ะพ่อ
ฮะ
ที่จริงเขาบอกไว้แบบนี้มันติ
บ่ มีหรอกมีเสียงก็มีเสียงมีดอก
ดูครับ ได้เลยพ่อส่องหาอยู่นะครับ
บ่มีดอกปะ
ไม่
โอ้ 2,700 user แล้วฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ
ก็ไม่ ผ่าเลยวะ
ต้นไม้ฝ่าพา
ค่ายๆเลยวะ
บ่ไอ้ฝ่าพาอีกต้นหนึ่ง
เอ
ฝ่าพาต้นผุ่นทั้งเว้นออก
ต้นน้อย ต้นน้อย
เอ
แมนตัดลงแล้วหุ่นอยู่หุ่นแหละบ่กล้าเอาไป
ต้นน้อย
หอยสร้าง
ใส่งานเลยฝ่าพา
หอยสร้างทูบ่นี่
แม่นให้บุญ
อันนี้ห้อยสร้างแต่เก่าเขาถู
ที่แตกอยู่โอ้แม่นไปไปบ่มีหยังดอกยี่อยาก
โลกช้างไฟสีส้ม
เดี๋ยวมันย้อนหน้าอยู่นี่มันว่ามันเห็นเดี๋ยวจังมันเห็นหยังก็บ่ฮู้กับมันเนาะ
เฮ้ยเห็นอะไรแจ้งไหมนะ
นี่เดี๋ยว บ่กล้าพากันอาบน้ำพุ่นอาบอยู่พุ่นก็โอ้หัวมันเบิดแล้ว
โอ๊ย อุ้ยตกใจ <laughs> อุ้ยเหยียบอะไร คือ มันแปลกครับมันแปลกมันแปลก แต่ก่อนเขาบอกว่า ตรงเนี้ยมันเป็น
เขาก็มีแต่เขา
แบบมันจะลี้ลับมากครับที่ตรงนี้ แล้วคิดดูน้องบัวบานอยู่คนเดียว
ห้องน้ำเขา
นะฮะน้องบัวบานแต่ก่อนอยู่คนเดียวอยู่ตรงนี้
คนเห็นมันเขาเลย
เขาก็จะเดินไปเดินมาตามภาษาของเขานะ
เอ้เบนก็เห็น
แต่ว่ามันก็เรื่องราวมันก็หนาหูแต่ว่า พอไอเจียว โอ๊ยทำไมขนลุกวะเดี๋ยว <laughs> พอไอเจียวบอกว่า เจียวบอกว่าเจอนะครับเจียวบอกว่าเจอแล้วก็แบมบอกว่าเจอการนี่บอกว่าบินผ่านหน้าต่างไปนะครับ
มันบ่ปากบ่
โอ้มันบอกโคแล้ว
ท่านผู้ชมทำไมขนลุกแปลกๆเดี๋ยว โอ้โหถึงขั้นขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ท่านผู้ชมดู โอ้โหลงทุนมากครับ ลงทุนมากครับท่านผู้ชม เอากล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดนี่เราติดไว้หน้าบ้านนะครับเพื่อไว้จับโจรจับขโมยเวลาเราไม่อยู่บ้านฮะแต่นี่เอามาจับผี ดูฮะกล้องวงจรปิดคืออยากรู้ไงอยากรู้ฮะอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า นี่ผมมาหลังบ้านแล้วนะ
มันหากินเขียดกิน
โอ้โหมาคนเดียวเลย มันจะกินตับผมไหมเนี่ย
บอกตกปก
แล้วที่ตรงนี้มันก็ รกๆด้วยนะครับนี่ผมเดินมาที่สว่างแล้ว นี่เปิดไฟ แจ้งเลยครับ มันขนาดนั้นเลยนะ <laughs> เหมือนหมอปลา กล้องใช้คุมจับไม่พอ ลุ้น 4,000 user โอ้โหลืมดูอุ้ย 3,200 โอ้โห อ่อนมาหนีเนี่ยอ่อน คือคนลุกว่ะ คนลุกยังไงบุหัว มาหนีมึง หรือว่าอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าครับ ห้องน้ำนี้ไม่มีใครกล้าอาบเลยนะครับปึ๊บเดี๋ยวทำใจก่อน
หนูเปิดไปแล้ว
มียังบ่ ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำ
คิดไว้ว่า
รวมนะฮะ จอย ไอเบสไอจอนคนอาบ
เขาก็ยุดเขา
หรือว่าเขาจุดไฟตอนคืนหรือเปล่าเรา
มีความเป็นไปได้
มันก็เหมือน อันนี้
เราไม่ได้เห็นกับเขาเนาะ เขาก็ยุดเขาแล้ว
เราเดินไปดู
แบบมันมาตีสี่
ตรงนี้ฮะเผื่อมีจริงๆ
เห็นออกจาก
จะได้ให้มันรู้ไปเลยฮะ
ออกจากห้องน้ำ
คาใจมา
เอาเขาส่งน่ะ
เหลือเกิน
มันลอยออกจากมันไปหากิน
ความเป็นจริงนะผมกลับมาแล้วจะเช็คช้างแล้วจะพาเพื่อนนะเดินหาเลย จะพาเพื่อนเดิน ตรวจดูเดินว่ามีจริงหรือเปล่าครับรายการ บ้านเฮาเขาเรียกผีเป้า ตั้งกล้องไว้เลขเด็ดต้องมาโอ้โหเลขเด็ดต้องมา ท่านผู้ชมครับผม ไฟมันส่องตานะ แต่ตอนนี้ขนหัวผมลุกไปเลยนะ ดู <laughs> บึ้งวะท่านผู้ชมดูขนแขนผมนะครับขนลุกนะครับท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมให้ดูเลยนะ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้โม้ <laughs> ผมไม่ได้โม้นะครับ คือผมเป็นคนที่กลัวแต่ว่า อยากเห็นเหมือนกันนะครับ ไม่เห็นมีเลย โอ้โห แต่เจียบอกว่าเดินไปฝั่งเอ๊ะทำไมผมเดินมาคนเดียววะถ้าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว เรื่องนี้ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวเดินมาดูใหม่เดินมาตั้งหลักใหม่ครับท่านผู้ชมกลัวเมื่อกี้ขนลุกแปลกๆเลยกลับมาตั้งหลักก่อน
ก็เขากับลูกดิ
ใช่ไหมขนลุกไหม
ข้างล่างน้ำ
พอได้จอบบึ้งปะ
บ่เคยจบ
บ่เคยจอบบึ้งเลย
แต่กับเขา ตี ห้ากับเขาแต่บ่เคย
บ่เคยเห็น
แต่อีแบมมันเห็นคนแรก
ไอ้แบบเป็นคนแรก
เออเห็นแล้วมาสองสามมื้ออะเกี่ยวเห็นอีก
เจอเห็นอีก โอ้
แบมมันเห็นมันว่า
ท่านผู้ชมบอกว่าอะไรปวดอื้อหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมไม่ได้ปวดอื้อครับ
หนาวหรือเปล่า
ไม่ได้หนาวนะท่านผู้ชม ใครจะไปหลังบ้านขนลุกทันทีใช่ไหม
เขาก็อยู่แต่เขาละมั้ง
เอ้ยขันยามาอันนี้กันเด้อ ต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยวไปเช็คแม่ไพบูลย์ก่อนนะครับ ไปดูแม่ไพบูลย์ก่อน
นี่ว่ามาดูตรงนี้
อะไรวะ
เห็นไฟอันนี้หรือเปล่า
ดูอะไรอะ
นี่มันเป็นแวบๆไฟบ้านหลังนู้นอ่ะ
ไหนบางใดอะ ไหนไหน
นั่งมองนี่เห็นเลย
ไหนเออ
แบมเห็นมันออกจากห้อง
แต่พ่อ
แต่ว่าแบบว่า มันออกจากห้องน้ำเด้
ออกจากห้องน้ำเลยลอยวับวับขามรถมองเสือโจดอยู่
โอ้ย
ไอ้เขา
ขนลุก
มีหน้าแหละ
ลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
ป้ามีหน้าแหละอีเสือผ้าปิดหน้าต่างไว้ใช่ไหม
ขนลุกอีกแล้ว ใช่ไอเสือมันกลัว
ว่า นึกว่าอยู่พูดเล่น
เออ
เดี๋ยวมัน
ขนลุกอีกแล้ว
กล้าเข้าห้องน้ำ
โอ้ย 4,000 user แล้วพี่น้องไม่ต้องถ่ายช้างถ่ายผีนี่แหละครับ
เมื่อคืนนี้ ตอนเออซ้ำมันพากันอาบน้ำที่นี่เดี๋ยวมันกลับ
โอ้อาบน้ำอยู่นี่เลยบ่กล้าเข้าไปเลย
เออ
เดี๋ยวผมไปเช็คแม่ไพบูลย์กันนะครับ
ว่าสิส่งมัน
คือความตั้งใจของผมนี่คือมาดูช้าง
พ่อจำตอนเท่าหน่อยๆเดี๋ยววะ
มาเช็คช้าง
เขาว่าเอาไปไต่
ว่าช้างเนี่ยอยู่ดีไหมนะครับ โอ้ 4,000 user ขอบคุณมากๆนะครับ
ที่แม่เขาชอบเห็นไหม
ผมไปดูแม่ไพบูลย์ก่อน
ดู
ไพบูลย์
มา
ไพบูลย์ด้วยไพบูลย์ เฮาเฮา เฮา เฮาละเฮา
แต่กันยา
ถอยถอย นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับลางๆนั่นคืออะไรฮะ คือช้างนะฮะ มีใครอิจฉาแกล้งหรือเปล่า ไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่าใครมาแกล้งมาอะไรหรือเปล่าครับ ผม จะถามสงกรานต์อยู่ว่าเอาไปทิ้งตรงไหน คือกลับมาว่าจะพาเขามาดูแต่ว่าเขาน่าจะไปกินเนื้อย่างกันนะครับไปสังสรรค์กันนี่ผมอยู่
เขานุ่มๆมากๆหลาย
ในที่โล่งนะครับ ผมอยู่ที่โล่งเลย ระวังผีหลอกด้วยครูสิงห์ ผมก็กลัวเหมือนกันนะฮะผีหลอก แสบตาวะ แล้วบ้านเราก็มีไฟสีส้มเยอะนะฮะ มีไฟสีส้มเยอะมันก็เลยแบบว่า ทำให้แบบว่าชวน น่ากลัวด้วยนี่ผมก็ค่อยๆเดินนะครับไฟมันส่องตา
เราไปกับรุดก็พอ เราไปกับรุด
นี่ผมวน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ฮะ
ป้าไปดูปอกไอ้ชื่นใหม่หน่อยเด้อพ่อใหญ่เป็นคนไกล
พรุ่งนี้มาดูใหม่ ปอกรุดบ่
บอไปเบิ่งก่อนพอเพิ่นสอบใส่รุด
บ่รุดดอก
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เดี๋
อันนี้กับพ่ออันนี้ได้ไหม
ยวสิไปบึงเม่มว่ากล้องเม่มเต็มไปผมจะเข้าไปดูกล้องนะครับ เนี่ยเดินมาแล้วขนลุกอีกแล้วถอยก่อน ทำไมมันขนลุกแปลกๆวะ <laughs> เดี๋ยวถอยก่อนโอ้โห ขนลุกขนลุก <laughs> ถอยก่อน มันมีดีเยอะ แต่ว่าเดินไปแล้วขนลุกนะครับท่านผู้ชม
หนาวหรือเปล่า
ฮะ
แต่หนูก็ลุกนะ
บอมันมาหนาว
ตรงประตูหลังบ้านอะ
เออ ตรงประตูหลังบ้านนะครับ อุ้ยเสียงนี่เป็นตาย้านนำแหละเสียงนี่
ไม่
ดูนะท่านผู้ชม เสียงใบไม้
ตะกี้อยู่พี่หนูกับว่าดิ ตรงนี้ไหม
โอ้ขนคิงลุกนะท่านผู้ชม
เออหนาวปวดเหี่ยวว่ะ
พวกเขา
มีไหม ไม่เห็นเนาะ
อู้มันเข้าห้องน้ำ
ไม่เห็นมีอะไรนะ
เข้าห้องน้ำแล้วนะ
บอกแต่ว่าคนขี้ลุกเนี่ยปวดเหี่ยวลมมันเย็น
ที่ย่านหยัง
ไม่เห็นมีอะไรฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปใหม่อันนี้ไม่ได้เอาไฟส่องเอาเองแล้วมันก็จะไม่แสบตาอุปทาน เขาเรียกอุปทานน่าใช่นะครับแต่ว่าคนเรากลัวๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเขาได้บ้าน
เห็นไหม
เขาห้องต้องการก็ได้
คิดดูว่าเอากล้องวงจรปิด มาส่องนะฮะ บ่มีดอก
เขาอยู่ใต้เขาอ่ะนะ
อุ้ยมันบ่มีดอก
เออเขาก็อยู่แต่เขาแหละบ่ได้เกี่ยวกับเฮาดอก โอเคครับเดี๋ยวผมไปเช็คช้างอีกรอบนึงก่อนนะฮะขอบคุณมากๆที่ติดตามเรานะครับคือผมไม่ได้หายไปไหนนะผมก็ทำหน้าที่อยู่ช่วย พ่อตานะครับในการดูช้างทั้งหมด3เชือกที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คอยรับแขกที่มาที่บ้านเรานะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ ชาวช้างทุกเชือกนะครับและน้องบัวบานน้องดาวโมเมนะครับเลิศรักที่ไปอยู่ที่ตรงนั้น นะฮะเดี๋ยวควานเสือก็ไลฟ์สดตลอดแหละส่วนผมนี่ก็ มาสำรวจบ้าน ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ มีดีป่ะล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขอไปเช็คดูอีกครั้งนะครับ